อันนี้ก็คือครอบครัวของผมนะครับ อยากอายนะครับ อยากอายพ่อกับแม่เป็นคนขี้อายครับพ่อนี่มักร้องเพลงอยู่ แม่ก็มักร้องน้องก็มักร้องมักร้องเพลงเบิดเงี้ยนครับแต่ว่าขี้อายนะครับบอกกับว่าเขาบอกค่อยได้มีเวลาได้คุยกันนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมากับน้องพ่อกับแม่ผมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ให้ผมมาอยู่กับยาย ตอนนี้ยายก็มาด้วยครับยายอยู่ไสยายยายก็มาด้วยครับยายมาเบิ่งกับหลานน้ำนะครับอยู่ทางนั้นนางคนนั้นนะครับ ให้ผมอยู่กับยายกับหลานสองคนนะครับก็เลยบ่ได้ค่อยมีโอกาสได้คุยกันจักเทียครับพอผมได้มาเป็นหมอลำแล้วก็จังได้มีโอกาสคุยกันกับพ่อกับแม่นะครับ กว่าสีพาดอีหยังกันมาหลายอย่างครับกว่าสีมาฮอดทอสุมือนี่นะครับก็สู่กันมาหลายอยู่นะครับ ผมกับน้องอยากสิพิเศษเพลงเพลงหนึ่งให้กับพ่อกับแม่ครับ
หลายครั้งในชีวิตเจอกับปัญหาทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม
ฉันถามด้วยความรักถามด้วยความห่วงใยไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง
หวังแล้วก็ผิดหวัง
มาตั้งกี่ครั้ง
มาตั้งกี่ครั้ง
เธอก็ยัง
ก็ยัง
อยู่ตรงนี้ไม่จากไป
อยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนัก
ที่รักฉัน
ที่รักฉัน นั้น
นั้น
ขอบใจ
ขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย แต่เธอก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้
ไม่คิดจะยอมแพ้
เราก็ไม่แพ
เราก็ไม่แพ้
้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่อยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แล้ววันนี้ฉัน
ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
ไม่คิดจะยอม
ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยร
เขาหรือความ ด้วยรักั
กมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง
ไปให้ถึง ปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้ อยากอาย ก็ คือ ตั้งแต่ ได้อยู่นำกันมาบ่ บ่มีโอกาสที่จะได้คุยกันเลยครับ ผมก็เลยขออนุญาตพี่น้องทุกคนที่เบิ่งไลฟ์สดและก็พี่น้องทุกคนที่ อยู่ในสตู ผมบ่รู้ว่าสิว่าหยังผม สู้มาหลายแฮง สู้มาคักอีหลี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเฮ็ดผมก็เฮ็ดเพื่อครอบครัว เพื่อพ่อเพื่อแม่ เพื่อน้องสาว เพื่อ ยายผมเพื่อหลาน ทุกอย่างผมสู้มาหลาย มันอยู่ในเอกผมผมบ่รู้ว่าสิบอกคำไหนมันอัดอั้นตันใจมาตลอด แต่ผมสู้มาคักอีหลี เพื่ออยากให้ครอบครัว มีบ้าน สร้างบ้านมาก็ถูกโกง แต่ผมก็บ่ท้อหรอกครับ ผมสิเฮ็ดต่อไป ถึงบ้านมันสิหลังเล็กหลังน้อยก็สร้าง แม่ผมเคยบอกผมว่า อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของ แม่ผมอยากเลี้ยงปลาทอง อยากเลี้ยงปลา เป็นตู้ปลาอยู่ในบ้าน ผมสิเฮ็ดให้แม่กับพ่อให้ได้ครับ หักด้วย